แกงเผ็ดเป็ดย่างทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ ต้องบอกเลยว่าแกงเผ็ดเป็ดย่างเป็นเมนูที่ลืมไปนานมากแล้วครับ วันนี้เรามาลองทำกันดูครับ เริ่มจากนะครับเราจะใช้หัวกะทินะครับ หลายๆคนถามว่าใช้กะทิกล่องอันไหนคือหัวก็คือเพื่อนๆยังไม่ต้องเขย่ากล่องนะครับ เทต้นๆลงมาก่อนนะครับ แล้วก็นำมาผัดกับพริกแกงเผ็ดนะครับ เราจะค่อยๆผัดพริกแกงเผ็ดไปหยอดกะทิไปนะครับ เพื่อให้ตัวกะทิแตกมันครับ หลังจากที่กะทิแตกมันแล้วนะครับ ผมจะเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ ผัดกับพริกแกงเนี่ยครับเพื่อให้พริกแกงลดความป่าลงครับ อย่างที่เคยบอกนะครับ หลังจากที่น้ำตาลละลายแล้วให้เราเติมกะทิที่เหลือใส่ลงไป และก็ตวงน้ำนะครับ1กล่องกับเท่ากับกะทิที่เราใส่ไว้เนี่ยครับ1กิโลนะครับใส่ลงไปครับ รอให้เดือดแล้วปรุงเค็มด้วยเกลือก่อนนะครับ แล้วค่อยแนมความเค็มด้วยน้ำปลานะครับ เราจะไม่ปรุงเค็มด้วยน้ำปลาทั้งหมดครับ ไม่งั้นแกงเราจะคาวด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็เติมใบมะกรูดตามด้วยเนื้อเป็ดย่าง และก็ตามด้วยสับปะรดครับ ที่เขาใส่สับปะรดนะครับ โบราณเนี่ยเขาจะทำให้เนื้อของเป็ดเนี่ยเปื่อยครับเขาเลยใส่สับปะรดช่วยลงไปครับ แต่เดี๋ยวนี้เนื้อเป็ดเปื่อยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเคี่ยวครับ แล้วจะตามด้วยมะเขือเทศนะครับ เป็นมะเขือเทศราชินีนะครับ แล้วก็ตามด้วยมะเขือพวงพริกสดนะครับ เป็นพริกชี้ฟ้าเขียว แล้วก็ใบโหระพาเพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ แกงเผ็ดเป็ดย่างไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ